เฝ้ามองเธออยู่ตรงนี้ เธอคนดีจงเข้มแข็ง ในวันที่เธออ่อนแรง มองดูที่แสงจันทร์ฉันโอบเธอ
ความฝันจริงๆเป็นตัวสะท้อนนะคะว่าอาจจะมีอารมณ์หรือว่ามีความคิดหรือว่ามีความวิตกกังวลบางอย่างที่มันยังซ่อนอยู่ใน ตัวเราเองนะในความรู้สึกของเราบางทีเราอาจจะรู้ตัวหรือบางทีอาจจะเป็นความกังวลที่เราเองก็ไม่รู้ตัวว่ามันสะสมในใจเรามานานแค่ไหนแล้วนะคะธรรมชาติเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีความกังวลที่ซ่อนอยู่ไว้ลึกๆมากๆนะคะเมื่อเวลาที่เราผ่อนคลายหรือว่าเวลาที่เราหลับไปมันจะค่อยๆ flashback กลับคืนมาเนาะดังนั้นเนี่ยความฝันก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถบอกได้ว่ามีประเด็นอะไรอีกบ้างที่เรายังต้องการการ เข้าใจหรือว่าต้องการการสื่อสารสิ่งเหล่านั้นออกไปนะคะ
พาอยาก กอดแม่
ก็กอดสิลูก
ประเภททั้งหมดที่เล่ามาค่ะความฝันก็คือจะเกี่ยวข้องกับความสนใจการผูกติดหรือว่าความคิดของเราในบางช่วงบางขณะที่เราทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวจากเรื่องนะคะเราจะได้เห็นว่าป้าพาเนาะกลับไปพูดคุยกับแม่เนาะคุณยายออมสินนะคะอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นสภาวะที่เป็นการสื่อสารที่สมบูรณ์เนาะล้วนแล้วแต่เป็นภาพจำที่สวยงามนะคะดังนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะจะได้เห็นถึงช่วงเวลาซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นตอนที่ฝันนะคะ มันจะมีความสมบูรณ์ทั้งเรื่องของภาพเสียงบทสนทนาที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของตัวป้าพาเองนะคะก็อยากจะชวนให้ทุกคนได้ลองไปติดตามชมนะคะว่าตอนนี้มีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นบ้างแล้วก็ป้าพาได้สื่อสารอะไรไปในความรู้สึกลึกๆที่อาจจะยังติดค้างอยู่นะ